ใครกำลังเทรดแร่เงิน silver บ้างคะ วันนี้ค่ะจะมาแชร์เทคนิคที่สามารถคาดการณ์ได้ว่าราคาของ silver จะปรับขึ้นหรือปรับลงในอนาคต ถ้าคุณดูจบนะคะ รับรองว่าคุณจะต้องคาดการณ์ silver ได้ถูกทางมากขึ้นแน่นอนค่ะ AETOS มีโปรโมชั่นแจกของขวัญให้กับลูกค้าใหม่และลูกค้าปัจจุบันแบบไม่ต้องลุ้นค่ะ รับ iPhone 15 และ gadget ของ Apple ไปเลยแบบฟรี ๆ หรือจะเปลี่ยนเป็นเงินสด ทาง AETOS ก็มี option นี้ให้กับลูกค้า AETOS ค่ะ สนใจข้อมูลโปรโมชั่นเพิ่มเติมสอบถามเจ้าหน้าที่ AETOS ได้เลยที่ Line @aetos ค่ะ แร่เงินหรือ silver นะคะเป็น commodity ที่ได้รับความนิยมอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับทองคำนะคะ มีการเทรดมากถึง 35%เมื่อเทียบกับ commodity ทางโลกนะคะ ดังนั้นค่ะ ราคาของ silver ก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับนักเทรดหน้าใหม่ที่สนใจการเทรด commodity ประเภทโลหะมีค่าค่ะ ในการลงทุนแร่เงินนะคะ ก็มีหลากหลายมุมมองที่ทำให้เป็นเครื่องมือการลงทุนที่ดีค่ะ เนื่องจากเงินถูกมองว่าเป็นหลุมหลบภัยในยามที่เศรษฐกิจตกต่ำราคาเขาถูกกว่าทองคำแต่มีศักยภาพในการทำกำไรสูง เนื่องจากความผันผวนในวงกว้าง แม้ว่าราคาของเงินนะคะ โดยทั่วไปจะตามหลังการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแต่ก็มีความผันผวนสูง และทำให้มีโอกาสในการทำกำไรสูงค่ะ ถ้าเราพูดถึงแร่เงินในหน้าตารางเทรดนะคะ เขาจะเขียนคำว่า XAG/USD ใช่ไหมคะ เนื่องจาก XAG ค่ะ ก็มาจากแร่เงินในตารางธาตุคือ AG ตัวนี้นะคะ ส่วนตัว X เนี่ยก็เป็นรหัสของสกุลเงินที่เป็นโลหะมีค่ามีหน่วยเป็น Troy ounce นั่นเองค่ะ เมื่อคุณสนใจที่จะเทรดแร่เงินหรือว่า silver แล้วเนี่ยนะคะ ปัจจัย 4 ปัจจัยที่อัปเดตเวลานี้ที่คุณจะต้องสนใจก็คือ 4 ปัจจัยนี้ค่ะ มาเริ่มที่ปัจจัยอัตราเงินเฟ้อค่ะ จะเห็นว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ หลายๆ ธนาคารทั่วโลกค่ะ ก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกันทั้งกระดานเลยนะคะ เพื่อกดเงินเฟ้อทั่วโลกให้มันกดลงมาต่ำๆต่ำๆนะคะ นี่แหละค่ะเลยเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้แร่เงินในปีนี้ค่ะ ปรับขึ้นอย่างน่าสนใจวิ่งไปพร้อมกับราคาทองคำเลยค่ะ และปัจจุบันจะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกนะคะ ก็ยังอยู่ในระดับสูงอยู่ค่ะ ดังนั้นเลยมองว่าภาพรวมแร่เงินก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นมากกว่าปรับลงค่ะ และเมื่อเราเอาราคาเงินกับทองมาเทียบกันนะคะ เราจะเห็นว่าเขาเคลื่อนที่ใกล้เคียงกันมากๆนะคะ จะเห็นว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ราคาทองคำปรับย่อตัวลงมา เงินเองก็ย่อตัวลงมาด้วยนะคะ แต่ว่าภาพรวมเราจะยังเห็นว่าเขายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ ก็ต้องมาดูกันค่ะว่าราคาในปัจจุบันจะสามารถเป็นแนวรับนัยสำคัญให้แร่เงินและทองคำปรับเด้งขึ้นไปต่อได้หรือเปล่า และนี่ก็คือหน้าตาของลักษณะพิเศษของแร่เงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะเทรดบน MT4 หรือ MT5 เปิดตรง specification นี้ก่อนค่ะ คุณจะเห็นความแตกต่างระหว่าง Silver กับทองชัดเจนนะคะ ก็คืออันแรกเลย contract size ค่ะ contract size ของ Silver อยู่ที่ 5,000 นะคะ และ margin percentage ค่ะอยู่ที่ 0.5% ดังนั้นถ้าคุณยังไม่เคยเทรดแร่เงินมาก่อนเลย ลองบัญชี demo ก่อน ดูว่าการคำนวณ margin ของเขาในแต่ละออเดอร์ที่คุณเปิดเป็นอย่างไร จะได้คำนวณ lot size ที่เหมาะสมไม่ให้เกิดการ overtrade ค่ะ มาดูปัจจัยที่ 2 กันนะคะ ปัจจัยที่ 2 ที่ส่งผลกระทบกับแร่เงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ US ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากการแลกเปลี่ยนแร่เงินเนี่ยแลกเปลี่ยนเป็น Troy ounce ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เลยต้องเทียบกับดอลลาร์อยู่เสมอค่ะ เมื่อดอลลาร์แข็งค่าแร่เงินก็จะมีแนวโน้มที่จะราคาถูกลง แต่ถ้าดอลลาร์อ่อนค่าตัวแร่เงินก็จะมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นนะคะ จะเห็นกราฟได้อย่างชัดเจนค่ะ สีน้ำเงินคือดอลลาร์ สีดำนี่ก็คือแร่เงิน จะเห็นว่าเขาไปคนละทิศคนละทางเลยใช่ไหมคะ นี่คือภาพรวมของสกุลเงินที่รวมเอาไว้ทั้งโลกนะคะ เส้นสีดำๆนี่คือเส้นของดอลลาร์ จะเห็นว่าตอนนี้อยู่เหนือศูนย์แล้วก็มีแนวโน้มที่จะชี้ขึ้นใช่ไหมคะ พอเป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าดอลลาร์ในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะแข็งค่ามากกว่าอ่อนค่า เลยไม่แปลกที่คุณจะเห็นแร่เงินปรับร่วงลงมาในช่วง 2 สัปดาห์นี้ค่ะ มาถึงปัจจัยที่ 3 นะคะ ก็คือ GDP ของประเทศจีนนั่นเองค่ะ เนื่องจากประเทศจีนเป็นประเทศที่มีความต้องการแร่เงินขนาดใหญ่ เพราะว่าเขากำลังพัฒนาและขยายตัวในด้านเชิงอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ มีความต้องการใช้แร่เงินเป็นจำนวนมาก ดังนั้นค่ะ เราสามารถดูได้จาก GDP ของเขาและภาคผลิตของเขาค่ะ ถ้าหากว่า GDP ของจีนเติบโต ประกอบกับตัวเลข Manufacturing PMI ของจีนเติบโตด้วยเกิน 50% ถ้าแบบนี้ค่ะก็เป็นสัญญาณค่ะว่าแร่เงินที่เรากำลังวิเคราะห์อยู่นั้นก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นมากกว่าปรับลง แต่เมื่อไหร่ที่คุณเห็นเศรษฐกิจจีนค่อยๆอ่อนแอลงไป หรือแม้แต่ Manufacturing PMI ของจีนค่อยๆปรับลงอย่างนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะให้เห็นได้ระยะกลางเลยค่ะว่า Silver มีแนวโน้มที่จะราคาถูกลงค่ะ และปัจจัยสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของ demand supply ค่ะ มาวิเคราะห์ที่ตรง demand นะคะ demand คือความต้องการค่ะ หากว่าต้องการในเชิงอุตสาหกรรมมากๆเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าแร่เงินจะมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าภาพรวมของอุตสาหกรรมทั้งโลกเนี่ยไม่ได้มีความต้องการขนาดนั้นนะคะ ก็จะทำให้แร่เงินเนี่ยมีราคาที่ถูกลง และจะเห็นการ forecast นะคะในช่วง 2023-2024 ในอนาคตเนี่ยเราก็ยังจะเห็นว่ามันยังโค้งลงอยู่ แต่ว่าความต้องการแบบ demand เห็นไหมคะ หักขึ้น ตัว supply ลดลงแต่ demand เพิ่มขึ้นก็มีทิศทางบอกเราในอนาคตในปีหน้าได้นะคะว่าแร่เงินมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมากกว่าปรับลงนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือกราฟล่าสุดของ Silver นะคะ จะเห็นว่าเขามีการย่อตัวเพื่อปรับฐานนะคะ แนวรับนัยสำคัญอยู่ที่ 21 นะคะ ถ้าแร่เงินค่ะที่เลเวล 21 รับอยู่นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นไปที่ 30 และ 34.7 ในปี 2024 ค่ะ อะไรล่ะเป็นปัจจัยที่จะทำให้ภาพรวมของเงินปรับขึ้นได้ขนาดนั้นมีนะคะ เรามาติดตามกันในคลิปหน้าค่ะ และจะมาแชร์กันว่า 4 ปัจจัยที่ว่าเนี่ยที่จะทำให้แร่เงินพุ่งขึ้นไปถึง 34.7 เนี่ยมีอะไรบ้างติดตามกันในคลิปหน้านะคะ หากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้ามีประโยชน์ฝากแชร์ให้เพื่อนคุณได้ดูด้วยนะคะ ฝาก AETOS ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ AETOS มีโปรโมชั่นแจกของขวัญให้กับลูกค้าใหม่และลูกค้าปัจจุบันแบบไม่ต้องลุ้นค่ะ รับ iPhone 15 และ gadget ของ Apple ไปเลยแบบฟรี ๆ หรือจะเปลี่ยนเป็นเงินสดทาง AETOS ก็มี option นี้ให้กับลูกค้า AETOS ค่ะ สนใจข้อมูลโปรโมชั่นเพิ่มเติมสอบถามเจ้าหน้าที่ AETOS ได้เลยที่ Line @aetos ค่ะ